สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน เวอร์ชันสอง สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมสวนพูนเพชรนะครับ สวัสดีภาคต่างๆด้วยนะครับ พิกัดอำเภอขุนหาญบ้านโนนเดือนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทุเรียนอีสานนะครับ วันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ยังติดตามในเรื่องของวิกฤตใบอ่อนอยู่นะครับ ต้นนี้นะครับ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับของแถว B แถว B ต้นที่ยี่สิบนะครับ ลักษณะใบอ่อนนะครับ นี่ฮะ นะครับ กำลังเพสลาดนะครับ ผมก็เลยกัดฟันนะครับ กัดฟันก่อนหน้านี้ผมก็ตัดกัดฟันแต่งไปลูกเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันมีอยู่สามลูกนะครับ ก็กัดฟันเอาออกนะครับ เอาออกแล้ว เหลือลูกเดียว นะครับ ก็เหลือกิ่งละลูกนะครับ กิ่งนั้นมันมีอยู่สามลูกผมก็เลยเอาออกนะครับ กิ่งบนเหมือนกันนะครับ มีสองลูก ก็เอาออกกิ่งบนเหมือนกันนะครับ มีสามลูกผมเอาออก เหลือลูกหนึ่ง นะครับ มันมีสามลูกสามลูกผมก็เลยเอาออก ให้เหลือลูกเดียว เพื่อจะไม่ให้มันไปแย่งอาหารกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะได้มาเลี้ยงลูก นะครับ ก็เลย ลักษณะลูกก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย เนี่ยร่องรอย ของการตัด แล้วก็ แหนงที่มันแตกมาตามนี้ก็ ขยันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ขยันขยันมากๆเลย <laughs> ต้นอื่นก็ ก็ร่วงร่วงลงไป แต่ว่ามาแต่งดูต้นนี้ก็เลยเหลืออยู่ สองสี่ หก หกเหลือเจ็ดต้น เหลือเจ็ดลูกนะครับเหลือเจ็ดลูก ต้นคู่ด้วยนะครับ ต้นนี้ก็เหลืออยู่ลูกเดียว ไปหมดแล้ว ไม่ได้แต่งไม่ได้ตั้งแต่งแต่งตั้งแต่แรกนะครับ ก็ไว้เยอะเหมือนกันไว้เป็นเป็นปุ้มเป็นปุ้มเลย ไม่เหลือครับ เหลืออยู่ลูกเดียวตรงนี้ ครับลักษณะใบอ่อน กำลังจะเข้าสีแล้วนะครับ เข้าสีเขียวแล้วเห็นไหม ก่อนหน้านี้มันลงมันลงไปหมดแล้ว กำลังเข้าสีนะครับ ก็อยากทำคลิป ต้นนี้ให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่าง เป็นกรณีศึกษานะครับ ถ้าตัดได้ถ้าถ้าเห็นลักษณะใบอ่อนจะมา ก็ต้องรีบช่วยนะครับ รีบช่วยแต่งไม่เหลือนะครับ ไม่เหลือจริงๆนะครับ ก็อาจจะเหลือบ้างสักสองสามลูกก็พอพอได้รวบรวมกันขายได้อยู่ ครับ มาดูใบลักษณะทั้งหมดของต้น นะครับใบค่อนข้างจะเล็กแล้วนะ เพราะว่าการกินอาหารเขาแค่มีแค่ลูกเดียวเขาจะ เขาคงจะแบ่งให้มั้ง <laughs> คงไม่ใจดำมั่งหรอก นี่ ก็แบ่งให้เออเห็นว่าลูกเดียวให้ปล่อยปล่อยมันไปให้ไปส่งมันกินมั่งอะไรเงี้ย ขำๆ ก็ก็ประมาณนั้นแหละเห็นไหมนี่ลูกเดียวมีลูกเดียว ก็ ทำอะไรไม่ถูกก็นี่แหละประมาณนี้แต่ว่า คนนึกว่าไอ้ไว้เยอะๆให้มันเหลือบ้างก็ก็ถูกครับ ก็ถูกแต่ว่า มันเหลือเยอะมันเยอะก็มันก็แย่งกันกินทีทีนี้ มันไม่ได้ส่งมาให้แต่ตัวนี้ พอเท่าไหร่มันก็จะไปส่งยอด บวกกับน้ำดี นะครับดูลักษณะใบต้นนี้ ใบเล็ก ใบเล็กนะครับใบเล็กไม่ค่อยใหญ่ หรือมันยังไม่กลางป่ะ เดี๋ยวจะจะถ่ายอันนี้ต้นต้นรองนะต้นต้นเบอร์เก้าก็จะเป็นต้นเอกอันนี้จะเป็นต้นต้นพระเอกเบอร์รองนะครับ นางนางรองแล้วกันเนาะ อันนี้ยังยังยังเป็นฝักดาบอยู่เลยนะครับเล็กๆนะครับกระจุปิจิอยู่นะเป็นฝักดาบอยู่นะฮะนี่ นี่ก็ยังเป็นฝักดาบอยู่เลยนี่ มันแตกไม่เสมอกันนะครับ ในสวนเนี่ยมันก็มี ต้นที่แหลกแล้วก็มีต้นที่แตกแล้วก็ขอโทษครับ แม่ปากนี่ ต้นที่แตกแล้วก็มีนะครับ ต้นที่ยังไม่แตกแล้วก็มีนะครับคละเคล้ากันไป นะครับอันนี้ก็มีบางส่วนที่แตกไปแตกคลี่แล้วนะครับ คลี่แล้ว นะครับ ฉะนั้นการฉีดยาอะไรมันก็นะฉีดรวมๆกันไปคละเคล้ากันไป นะครับเอ้ย มาต้นเดียวไม่เนี่ย ขาก็ได้ จะไปต้นอื่นอยู่เรื่อยเลย เอาต้นนี้ให้มันจบก่อนนี่ นี่ต้นนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ทำทุเรียนก็นี่แหละครับอย่างนี้แหละ ตัวนี้ระยะประมาณ หกเจ็ดนะครับ ประมาณเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ ตัดตัดตัดยอดออกไม่ให้มันชนกันนะครับ ผมทำทุเรียนทรงทรงทรงแคบนะครับทรงไม่กว้างนะครับ ก็การจัดการมันจะง่ายช่องแสงก็พอดีเท่าเท่าเท่านี้นะครับกิ่งก็จะอ้วน นะครับเนี่ยผมตัด ผมจะตัดอย่างนี้เลยแล้วมันก็จะแตกมาอย่างนี้ก็เลี้ยงเอา หนึ่งชุดใบสองชุดใบสามชุดก็ประมาณนี้ แล้วก็มาตัดสองชุดใบมันก็จะแตกมาเรื่อยๆนะครับ ข้างในก็จะอ้วนนะครับ จะไม่จะไม่เหลาให้มันยาวนะครับ แค่นี้มันก็ เหนื่อยแล้ว ถ้าใครทำทุเรียนใหญ่ก็ ทวีคูณนะครับนะ ก็ ถ้ามีประโยชน์ก็ติดตามนะครับ ถ้า มีประโยชน์ก็แชร์ มีประโยชน์มากก็แชร์ หรือ Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจ กับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ขอให้โชคดีในการทำทุเรียนทุกๆสวนนะครับทุกๆภาคนะครับ ขอให้อ้วนๆเร็วๆนะครับอย่าร่วงนะครับ สุชาติสวนพุ่มเพชรลาไปก่อน สวัสดีครับ